คุณรู้หรือไม่ว่า เรื่องเล็กๆ รอบตัวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปไขปริศนาสำนวนไทยที่ฟังทีไรก็ต้องขำ ไปคุยกับรากมะม่วงซะ คำนี้คืออะไร ใครเป็นคนคิด แล้วทำไมต้องมะม่วง ไม่ใช่ทุเรียนหรือมะพร้าว สำหรับคนวัยทำงานอย่างเราที่เติบโตมากับสื่อไทยในยุค 80-90 วลีนี้อาจฟังดูคุ้นหู แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ มันอาจเป็นคำที่แปลกหู หรือกลายเป็นแค่มีมในโซเชียล เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงรากฐานของวลีนี้ ตั้งแต่ความหมายที่มาไปจนถึงมิติทางสังคมที่คุณอาจไม่เคยคิดมาก่อน ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ หัวข้อที่ 1 ความหมายที่แท้จริง เบื้องหลังวลีที่ฟังดูไร้เดียงสา ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง หรือในรูปแบบสั้นๆว่า ไปคุยกับรากมะม่วง ฟังดูเหมือนเป็นคำพูดที่น่ารักใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันเป็นคำเปรียบเปรยที่มีความหมายค่อนข้างหนักหน่วง เพราะมันหมายถึงไปตายหรือถูกฆ่าแล้วนำไปฝังใต้ดินนั่นเองครับ ให้ภาพชัดขึ้นนะครับ ลองจินตนาการว่าเมื่อคนเราตายแล้ว ศพจะถูกฝังลงไปใต้ดิน และในดินลึกๆนั้น คือที่ที่รากของต้นไม้แผ่ปกคลุมอยู่ การคุยกับรากมะม่วง จึงหมายถึงการลงไปอยู่ใต้ดิน ณที่ซึ่งเฉพาะคนที่จากไปแล้วเท่านั้นที่จะไปถึง มันเป็นการใช้ภาษาเปรียบเทียบที่อ่อนโยน แต่แฝงความหมายที่รุนแรง แล้วทำไมต้องเป็นมะม่วงด้วยล่ะ ทำไมไม่เป็นทุเรียนหรือต้นไม้อื่นๆ คำตอบอยู่ที่ว่าต้นมะม่วงเป็นพืชที่คนไทยปลูกกันมากที่สุดในอดีต ทุกภาคของประเทศไทยสามารถปลูกมะม่วงได้ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง หรือภาคใต้ มะม่วงเป็นไม้ผลที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน มีอยู่แทบทุกบ้าน ทุกสวน ทุกชุมชน นอกจากนี้รากของต้นมะม่วงยังมีลักษณะพิเศษ ตรงที่มันเป็นระบบรากแก้ว ซึ่งสามารถชอนลงไปในดินได้ลึกมากๆ ประมาณ 6 เมตร หรือแม้กระทั่งลึกกว่านั้นในบางพื้นที่ เพื่อดูดน้ำจากชั้นใต้ดิน ดังนั้นการจะไปคุยกับรากมะม่วงได้จริง ๆ คุณต้องถูกฝังลึกมากๆ ลงไปใต้ดินจริง ๆ มันจึงเป็นการเน้นย้ำถึงความตายอย่างเด็ดขาด ไม่มีทางกลับ หัวข้อที่ 2 จุดกำเนิดที่น่าสนใจ จากหน้าจอโทรทัศน์สู่ปากคนไทย ถ้าคุณเป็นคนที่เติบโตมากับการ์ตูนในยุค 90 คุณอาจจำได้ว่ามีการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งที่โด่งดังมากในยุคนั้น นั่นคือเซเลอร์มูน การ์ตูนเรื่องนี้ถูกนำมาพากย์เป็นภาษาไทย และออกอากาศทางโทรทัศน์ไทย ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ในฉากหนึ่งของการ์ตูน ตัวละครที่เป็นฝ่ายร้ายได้พูดบทหนึ่งในภาษาญี่ปุ่นต้นฉบับว่า ไปตายซะ ซึ่งเป็นคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรง แต่เนื่องจากการ์ตูนเรื่องนี้มีกลุ่มเป้าหมายคือเด็กและครอบครัว นักพากย์เสียงไทยจึงต้องหาวิธีปรับคำพูดให้เหมาะสม ไม่รุนแรงเกินไป แต่ยังคงสื่อความหมายเดิมได้ และนั่นคือจุดที่วลีไปคุยกับรากมะม่วงถูกหยิบยกขึ้นมาใช้ มันเป็นการแปลที่ฉลาดมาก เพราะมันทำให้คำขู่ที่น่ากลัว กลายเป็นคำพูดที่ฟังดูขำขัน ไม่น่ากลัวสำหรับเด็ก แต่ผู้ใหญ่ที่เข้าใจความหมายแฝง ก็จะรู้ว่ามันหมายถึงอะไร การพากย์เสียงครั้งนั้นทำให้วลีนี้แพร่หลายไปทั่วประเทศ เด็กๆ เริ่มใช้คำนี้พูดเล่นกัน ผู้ใหญ่ก็เอาไปใช้ล้อกัน และมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของภาษาพูดไทยที่คนรุ่นนั้นคุ้นเคย จนถึงทุกวันนี้ แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี วลีนี้ก็ยังคงถูกใช้อยู่ในสื่อออนไลน์ โซเชียลมีเดีย และแม้กระทั่งในวงสนทนาของคนรุ่นใหม่ หัวข้อที่ 3 ความเป็นไทยที่ซ่อนอยู่ วัฒนธรรมการใช้ภาษาเปรียบเทียบ วลีไปคุยกับรากมะม่วง เป็นตัวอย่างที่ดีของความเป็นเอกลักษณ์ในการใช้ภาษาของคนไทย เราชอบใช้คำพูดที่เปรียบเทียบกับสิ่งรอบตัว โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติและชีวิตประจำวัน มันทำให้ภาษาของเรามีสีสัน มีความหมายซ้อน และไม่ตรงไปตรงมาเกินไป คล้ายกับสำนวนไทยอื่น ๆ เช่น พูดกับใบตองแห้ง ที่หมายถึงการพูดกับคนที่ไม่ฟัง หรือสีซอให้ควายฟัง ที่หมายถึงการพูดแนะนำหรือสั่งสอนคนปัญญาทื่อ มักไม่มีประโยชน์เสียเวลาเปล่า แต่ไปคุยกับรากมะม่วง มีความรุนแรงของความหมายมากกว่า เพราะมันไม่ได้แค่หมายถึงการไม่มีใครฟัง แต่มันหมายถึงการไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีใครอยู่เลย นั่นคือใต้ดิน การเลือกใช้มะม่วงในวลีนี้ยังสะท้อนถึงความเข้าใจวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง เพราะมะม่วงไม่ได้เป็นแค่ไม้ผลธรรมดา มันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความคุ้นเคย และความใกล้ชิดกับชีวิตคนไทย เมื่อนำมาใช้ในบริบทนี้ มันทำให้คำที่น่ากลัว กลายเป็นคำที่คุ้นเคยและพอรับได้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ยูฟีมิซึม หรือการใช้คำอ้อมๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้คำที่รุนแรงหรือไม่สุภาพ คนไทยเราเก่งในเรื่องนี้มาก เราไม่ชอบพูดตรงๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความตาย ความทุกข์ หรือความรุนแรง เราจึงใช้ภาษาที่นุ่มนวลกว่า แต่คนที่เข้าใจบริบทก็จะรู้ว่ามันหมายถึงอะไร หัวข้อที่ 4 มิติที่ซ่อนอยู่เมื่อคำตลกกลายเป็นเรื่องจริงจัง แม้ว่าวลีนี้จะถูกใช้ในลักษณะขำขันและล้อเล่น แต่มันก็มีมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้น ในสังคมไทยมีนักเขียนและนักวิชาการบางท่าน ที่ได้หยิบยกวลีนี้มาพูดถึงในบริบทที่จริงจังขึ้น นั่นคือประเด็นเรื่องการอุ้มหาย การทรมาน และการละเมิดสิทธิมนุษยชน เมื่อคำที่แท้จริงหมายถึงการเอาชีวิตคน กลับถูกใช้เป็นคำหยอกล้อในสังคม จนกลายเป็นเรื่องธรรมดา มันอาจสะท้อนให้เห็นว่าเราเริ่มคุ้นชินกับความรุนแรงมากเกินไป จนไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรง การที่วลีนี้ถูกใช้อย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในหมู่เด็กและเยาวชน อาจทำให้เกิดการทำให้ความรุนแรงเป็นเรื่องปกติ หรือที่เรียกว่า normalization of violence นี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรใช้วลีนี้เลย แต่เป็นการเตือนใจให้เราตระหนักถึงความหมายที่แท้จริงของมัน และใช้มันอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะกับเด็กๆ ที่อาจไม่เข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์และสังคมของคำนี้ สำหรับคนวัยทำงานและผู้ใหญ่ เราควรเป็นผู้ที่ช่วยสื่อสารให้คนรุ่นใหม่เข้าใจว่า ภาษาที่เราใช้มันมีพลัง มันสามารถสร้างความขำขัน แต่ก็สามารถซ่อนความรุนแรงไว้ได้เช่นกัน การรู้เท่าทันภาษาจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสังคมที่มีความเข้าใจ และเคารพซึ่งกันและกัน หัวข้อที่ 5 วลีนี้ในยุคโซเชียลมีเดีย จากทีวีสู่มีม ในยุคดิจิตอลปัจจุบัน วลีไปคุยกับรากมะม่วง ได้รับชีวิตใหม่อีกครั้งผ่านโซเชียลมีเดีย มันถูกนำมาทำเป็นมีม เป็นภาพตลก หรือใช้ในคอมเมนต์เมื่อมีคนพูดอะไรที่ไร้สาระหรือน่ารำคาญ ตัวอย่างเช่น เมื่อมีคนโพสต์ความคิดเห็นที่แปลกประหลาดในโซเชียล อาจมีคนคอมเมนต์ว่า ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงยังดีกว่า ซึ่งหมายถึงพูดกับเขาก็เสียเวลา หรือไม่มีประโยชน์ที่จะถกเถียงด้วย การใช้งานในลักษณะนี้ทำให้วลีนี้มีความหมายที่ขยายออกไป ไม่ได้จำกัดแค่การขู่ฆ่า แต่กลายเป็นการแสดงความหงุดหงิด ความเบื่อหน่าย หรือความสิ้นหวัง ในการสื่อสาร แม้จะเป็นการใช้งานที่เบาลงจากความหมายเดิม แต่มันก็ยังคงรักษาแก่นของความหมายไว้ นั่นคือการสื่อสารกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต หรือไม่สามารถตอบสนองได้ ซึ่งดีกว่าการพูดกับคนบางคน ที่แม้จะมีชีวิต แต่ก็ไม่ยอมฟังหรือเข้าใจ คุณผู้ฟังครับ วลีลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง ไม่ใช่แค่คำพูดที่ตลกหรือแปลกๆ ในภาษาไทย มันเป็นเสมือนตัวอย่างที่ดีของความคิดสร้างสรรค์ทางภาษา ที่สะท้อนวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตของคนไทยสำหรับคนวัยทำงานและผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยเกษียณ วลีนี้อาจเป็นความทรงจำที่ดีจากวัยเด็ก หรือเป็นสิ่งที่เราได้ยินลูกหลานพูดกัน มันเป็นเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างคนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ ผ่านภาษาและสื่อที่เราบริโภคร่วมกัน แต่ที่สำคัญคือเราควรเข้าใจว่าภาษามีพลัง คำพูดที่ฟังดูไร้เดียงสา อาจซ่อนความหมายที่ลึกซึ้ง และการรู้เท่าทันที่มาที่ไปของคำนี้ จะช่วยให้เราใช้ภาษาอย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว หรือคนรุ่นใหม่ และนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนทำไมต้องลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ทั้งความรู้และข้อคิดที่น่าสนใจกลับไปนะครับ สำหรับวันนี้ Did You Know? คุณรู้หรือไม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไปจะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวล และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมนะครับว่าการรู้เท่าทันข้อมูล คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเกร็ดน่ารู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นครับ สวัสดีครับ